เคยลองคิดกันดูไหมครับว่าบางทีบทเรียนชีวิตที่แบบลึกซึ้งที่สุดเลยเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มาจากหนังสือเล่มหนาๆหรือว่าผู้เชี่ยวชาญเก่งๆที่ไหนเลยนะครับ แต่กลับมาจากเพื่อนสี่ขา เพื่อนร่วมโลกที่อยู่ข้างๆเรานี่เอง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้แหละครับ เป็นคำพูดที่ดูเหมือนจะธรรมดานะครับ แต่พอคิดดูดีๆแล้ว มันลึกซึ้งมากเลย มันเหมือนกับกำลังบอกเราให้ลองเปิดใจดูสิ ว่าครูที่ดีที่สุดของเราเนี่ย บางทีก็ไม่อยู่ในห้องเรียนหรอก แต่อาจจะกำลังนอนขดตัวอุ่นๆ อยู่ที่ปลายเตียงเราก็ได้ งั้นเรามาลองดูเรื่องราวของสุนัขตัวหนึ่งกันดีกว่าครับว่ามันจะสอนอะไรเราได้บ้าง เรื่องราวนี้มันเริ่มต้นขึ้นในคืนหนึ่งของเดือนพฤศจิกายนครับ เป็นคืนที่ค่อนข้างดึก และก็เงียบสงัด มีสุนัขรีทรีฟเวอร์ตัวหนึ่งครับ อายุแค่สองขวบเอง ชื่อว่าพองโก้ ชีวิตของมันกำลังดำเนินไปตามปกติเลยครับ แต่แล้วเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิด มันก็เกิดขึ้น และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของบทเรียนที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลย ภาพตัดมาที่ห้องฉุกเฉินเลยครับ สัตวแพทย์นี่คือทำทุกอย่างแล้วจริงๆ ทุกวิถีทางที่การแพทย์สมัยใหม่จะทำได้ แต่สัญญาณชีพของพองโก้กลับอ่อนลง อ่อนลงเรื่อยๆ เหมือนกับว่าความรู้ทั้งหมดที่เรียนมาในตำรา มันกำลังจะไร้ความหมายไปต่อหน้าต่อตา ความรู้สึกท้อแท้ สิ้นหวัง มันเริ่มเข้ามาเกาะกินใจของคุณหมอ เหมือนกำลังจะยอมแพ้ต่อความตายที่อยู่ตรงหน้าแล้ว แล้วในวินาทีที่มันเหมือนจะไม่มีทางไปต่อแล้วจริง ๆ สัตวแพทย์ก็ทำในสิ่งที่เบสิกที่สุดเรียบง่ายที่สุดเลยครับ คือเขานั่งลงข้างๆพองโก้ แค่นั้นเลย ใช้แค่มือลูบเบาๆ พูดปลอบโยนด้วยเสียงที่อ่อนโยน คือไม่มีเครื่องมือไม่มียาอะไรอีกแล้ว มีแค่การเชื่อมโยงทางใจล้วนๆ และเชื่อไหมครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นน่ะ มันเปลี่ยนมุมมองของคุณหมอไปตลอดชีวิตเลย นี่แหละครับ พลังของการเยียวยาที่มันอยู่นอกเหนือตำราแพทย์จริง เอาละครับ จากเรื่องราวเมื่อกี้เรามาเข้าสู่บทเรียนแรกกันเลยดีกว่า ศิลปะแห่งการดำรงอยู่ครับ ซึ่งจะเน้นไปที่เรื่องของสภาวะจิตใจของเราเอง ซึ่งบอกเลยว่าเรื่องนี้เหล่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมให้เราได้เลย ลองดูการเปรียบเทียบนี้นะครับ มันน่าสนใจมากเลย คือจิตใจของมนุษย์เราเนี่ยมักจะวอกแวกใช่ไหมครับ คิดถึงเรื่องเมื่อวาน กังวลเรื่องวันพรุ่งนี้ วิจารณ์ตัวเองสารพัด แต่ตัดภาพมาที่จิตใจของสัตว์สิครับ พวกมันอยู่กับปัจจุบันล้วนๆเลยนะ ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องอนาคต ไม่ต้องมานั่งเสียใจกับอดีต คือแค่ใช้ชีวิตอยู่กับวินาทีตรงหน้า แค่นั้นเลยจริง และบทเรียนพวกเนี้ยมันเหมือนเป็นคู่มือการใช้ชีวิตให้มีความสุขขึ้นแบบง่าย ๆ เลยนะ อย่างเช่น ลิ้มรสช่วงเวลาปัจจุบัน คือไม่ใช่แค่กินกินให้มันจบๆไป แต่คือการซึมซับรสชาติจริง ๆ หรืออย่าลืมที่จะเล่นสนุก ปล่อยความเป็นเด็กในตัวออกมาบ้าง อย่ากลัวที่จะเปรอะเปื้อน ลุยไปเลย แล้วก็มีความสุขกับสิ่งเรียบง่าย นึกภาพหมาที่บ้านสิครับ แค่เรากลับถึงบ้านเนี่ยมันก็ดีใจจะเป็นจะตายแล้ว หรือเชื่อสัญชาตญาณตัวเอง ทั้งหมดนี้มันคือการชวนให้เรากลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นนั่นเองครับ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้ที่น่ารักมากเลยนะครับ รู้หรือเปล่าครับว่า นักวิจัยเขาไปเจอว่า หนูเนี่ยมันหัวเราะได้ คือเวลาที่โดนจักจี้นะครับ มันจะส่งเสียงหัวเราะแบบความถี่สูงออกมา โอ้โห มันยิ่งย้ำให้เราเห็นเลยว่า ความสุขแบบง่าย ๆ ที่ไม่ต้องปรุงแต่งเนี่ย มันมีอยู่จริงในโลกของสัตว์ พอเห็นแบบนี้แล้วมันก็มีคำถามให้เรากลับมาคิดเหมือนกันนะครับว่า เอแล้วตัวเราล่ะ บ่อยแค่ไหนกันนะ ที่เราปล่อยให้ตัวเองได้อยู่กับปัจจุบันแบบจริง ๆ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับสิ่งที่ทำตรงหน้า โดยไม่ต้องไปตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดีแบบที่สัตว์ทำ โอเคครับ ทีนี้เราลองขยับมุมมองจากเรื่องของตัวเอง ออกมาสู่เรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่นกันบ้าง ในหัวข้อหัวใจแห่งความผูกพัน ซึ่งเราจะมาดูกันครับว่าสัตว์สอนอะไรเราได้บ้าง เกี่ยวกับความรักและความภักดี คำว่ารักที่ไม่มีเงื่อนไขเนี่ยครับมันคืออะไร มันก็คือการยอมรับแล้วก็รักใครสักคนในแบบที่เขาเป็นจริง ๆ โดยที่เราไม่ไปตัดสินหรือตั้งเงื่อนไขอะไรเลย ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องนี้แล้วแล้วก็ต้องยกให้สัตว์เลี้ยงเลยครับ พวกมันคือเจ้าแห่งเรื่องนี้จริง ๆ และมันก็เป็นแบบอย่างที่ดีมากๆสำหรับความสัมพันธ์ของคนเราด้วย แล้วความรักแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีอยู่แค่ระหว่างสัตว์กับคนเท่านั้นนะครับ ในโลกของสัตว์ด้วยกันเอง เราก็ได้เห็นสายใยความผูกพันที่มันเหนียวแน่นมากๆ บางความสัมพันธ์นี่คืออยู่กันไปจนชั่วชีวิตเลยนะ อย่างเช่น นกอัลบาทรอสเนี่ยครับขึ้นชื่อมากๆเลยนะ เรื่องรักเดียวใจเดียว คือพอพวกมันเจอคู่ของมันแล้วจบเลยครับ อยู่ด้วยกันไปจนวันตายเลย เป็นความมุ่งมั่นที่แบบโอ้โหน่าทึ่งมากจริง ๆ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งที่น่ารักมากๆเลยคือ นากทะเลครับ เวลามันนอนหลับในน้ำเนี่ยเพื่อไม่ให้ตัวลอยห่างจากกันไป รู้ไหมครับว่ามันทำยังไง มันนอนจับมือกันไว้ครับ โอ้ย เป็นภาพที่แสดงถึงความผูกพัน การดูแลกันและกันที่มันเรียบง่ายแต่อบอุ่นหัวใจมากๆเลย จากตัวอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้มันก็สรุปออกมาเป็นบทเรียนดีๆ ให้เราได้เลยนะครับ อย่างเช่น ฝึกให้อภัยและก้าวต่อไป ลองนึกดูสิครับ เคยเห็นหมาที่บ้านมันโกรธข้ามวันไหม แทบไม่มีเลยเนอะทะเลาะกันแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาเล่นกันแล้ว หรือแสดงความรักผ่านการกระทำไม่ใช่แค่คำพูด เนี่ยชัดเลย การเลียหน้าการคลอเคลียมันคือภาษาบอกรักที่ทรงพลังที่สุดแล้ว แล้วก็ตั้งใจรับฟังและปลอบโยนโดยไม่ตัดสิน ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่สัตว์ทำให้เราเห็นอยู่ทุกวันเลยครับ มันก็เลยเป็นคำถามให้เรากลับมาคิดต่อนะครับว่า แล้วเราล่ะ จะเอาการยอมรับอย่างไม่มีเงื่อนไขแบบเนี้ยมาใช้ในความสัมพันธ์ของเรา กับคนรอบข้างให้มันมากขึ้นได้ยังไงบ้าง เอาละครับจากเรื่องความสัมพันธ์แบบหนึ่งต่อหนึ่งทีนี้เราจะขยายภาพให้ใหญ่ขึ้นไปอีก ไปดูกันที่พลังของฝูงครับ มาดูกันว่าในระดับสังคม ชุมชน หรือการทำงานเป็นทีมเนี่ย สัตว์จะสอนอะไรเราได้ ถ้าจะพูดถึงบทเรียนเรื่องการทำงานเป็นทีมแบบขั้นเทพเลยนะ ไม่ต้องไปมองที่ไหนไกลเลยเลยครับ ดูที่อาณาจักรของผึ้งนี่แหละ คือมันเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบมากของสังคมที่ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงแบบไม่น่าเชื่อเลย ในรังผึ้งเนี่ยนะครับ มันคือต้นแบบของความหลากหลายและความเชี่ยวชาญเลย คือแต่ละตัวมีบทบาทชัดเจนมาก นางพญาก็มีหน้าที่สืบพันธุ์ สร้างความสามัคคี ผึ้งตัวผู้ก็ทำหน้าที่ผสมพันธุ์ ส่วนผึ้งงานนี่ทำทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่หาอาหารเลี้ยงตัวอ่อนทำความสะอาดไปจนถึงป้องกันรัง คือทุกตัวรู้หน้าที่ของตัวเองแล้วทุกหน้าที่ก็สำคัญกับส่วนรวมทั้งหมด แล้วเรื่องการสื่อสารของพวกมันก็น่าทึ่งมากนะครับ มันมีสิ่งที่เรียกว่าระบำกระดิกหาง หรือ waggle dance มันไม่ใช่แค่การเต้นรำธรรมดานะครับ แต่มันคือภาษาที่ซับซ้อนมากที่ผึ้งใช้บอกเพื่อนๆในรัง ว่าแหล่งอาหารดีๆเนี่ยอยู่ทิศไหน ไกลแค่ไหน คือเป๊ะมาก นี่แหละครับคือการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพสุดๆ ที่ทำให้ทั้งสังคมทำงานด้วยกันได้ พอเราถอดบทเรียนจากรังผึ้งออกมาเนี่ย ก็จะเห็นหลักการที่น่าสนใจมากเลยครับ อย่างเช่น การจัดการตนเองแบบกระจายอำนาจ คือไม่ต้องมีใครมาสั่งทุกเรื่อง ทุกตัวรู้หน้าที่ ความยืดหยุ่น สามารถสลับบทบาทกันได้ การตัดสินใจแบบประชาธิปไตย และที่สำคัญที่สุดคือ เป้าหมายร่วมกันนั่นก็คือความอยู่รอดของอาณาจักร ซึ่งหลักการพวกนี้เนี่ยเอามาปรับใช้กับองค์กรหรือชุมชนของคนเราได้สบายๆเลย เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เราจะมารวบบทเรียนทั้งหมดที่เราได้จากสัตว์โลก และลองดูซิว่าเราจะนำมันมาปรับใช้เพื่อมองโลกในมุมมองใหม่ๆ ได้ยังไงบ้าง ผมว่าคำพูดนี้มันสรุปแก่นของเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ความสุขคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา เมื่อเราอนุญาตให้ตัวเองได้ตระหนักว่าสิ่งต่างๆ นั้นดีงามเพียงใด มันก็คือการหาความสุขจากการมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เหล่าสัตว์ทำอยู่ทุกวินาทีของชีวิตนั่นแหละครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามนี้ให้กลับไปคิดกันดูนะครับว่า แล้วในชีวิตของเราล่ะ โลกของสัตว์ที่อยู่รอบๆตัวเรากำลังพยายามสอนอะไรเราอยู่ บางทีคำตอบอาจจะอยู่ใกล้กว่าที่เราคิดก็ได้ครับ